เรียนเชิญค่ะ เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
โอ้โห ป้ายมาเลยป้ายมาเลย
โอ้โห
กองเชียร์เยอะมากนะคะ ทั้ง 3 ท่านก็ได้รับรางวัลนะคะดาราเดลี่ดิจิตอลเจน
ค่ะ
2015 ค่ะ โอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณสมเกียรตินนทิสกุลนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทดาราเดลี่จำกัดนะคะ มอบรางวัลประติมากรรมเกียรติยศดาราเดลี่ให้กับศิลปินดาราที่รับรางวัลด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องกราบเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านอีกสักหนึ่งครั้งนะคะคุณสุลลิตาฐานบุรีค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท The Perfect Group International จำกัดนะคะขึ้นมอบ gift voucher ผลิตภัณฑ์ Perfect Slim มูลค่าชุดละ 25,000 บาทนะคะให้กับศิลปินดาราฝ่ายชายด้วยที่ได้รับรางวัลนะคะดาราเดลี่ดิจิตอลเจน 2015
ค่ะ โอ้โหในขอเสียงแฟนคลับหน่อยสิคะ โอ้โห
นี
กองเชียร์มาแน่นมากเป็นการยืนยันนะ
่ กอง
โอ้โห
ค่ะ
ถึงรางวัลนี้
มาเชียร์มารอเลยทีเดียวนะคะก็ยินดีด้วยนะคะกับทั้ง3ท่านด้วยกันนะคะเราก็จะรอดูผลงานนะคะต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรให้เราได้ดูกันอีกนะคะและแน่นอนว่าแฟนคลับก็คงจะรอติดตามผลงานของพวกเขาอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เก็บภาพตรงนี้ก่อนนะคะ
โอ้โห
ค่ะ เดี๋ยวรอด้านหลังสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพหมู่ด้วยค่ะ
นี่